ปังปังรวยๆเด้อ เรียนเก่งๆเด้อ
หัวเลิกชัยนะครับ ไม่ว่ากันหัวเลิกชัย นะ นะครับก็เรียนเชิญเลยนะจ๊ะเรียนเชิญเลยนะ ของขวัญเราก็ยังมีอยู่อีกเยอะแยะมากมายนะครับยังมีอีกหลายรายการที่ยังไม่ได้ออกนะ
ใช่
ก็อยู่ที่พี่น้องนะครับอยู่ที่พี่น้องจะมีโชคมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ สา ธ
ถ้ามีโชคใหุญ่ก็ได้รับก้อนใหญ่
นาวาบุญไปสร้างเป็นวิมานทองให้เราเด้
มีโชคน้อยๆก็จะได้รับก้อนน้อยๆ
อ เราจะได้อยู่ใจอาศัย
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเด้
ท่านเราที่ละจากโลกนี้ไปแล้วก็ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเด้อที่มาทำบุญทำกุศลวันนี้ได้ที่ดินหรือยัง
อ นะครับขอร่วมบุญ นะครับตอนนี้ก็เป็นจุด ร้อน ได้
พากันได้ที่ดินหรือยังถ้ายังไม่มีถ้ามี1 บาทไปซื้อที่ดินได้นะครับ ร่วมกันเถิดร่วมสร้างซื้อที่ดินเป็นถิ่นกำเนิดนุ่นเป็นบ่อเกิดมูลค่ามหาศาลเพราะที่ดินมีมูลค่ามหาศาล
เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับนอกจากตอนนี้ก็ ระบบไฟก็ไปกระแสไฟแล้วนะ
เชิญพร้อมกันทำดีที่จิตใจ
ระบบไฟก็ไปกระแสไฟแล้วมีระบบความสวยงาม
รองเท้าหาย
นะครับเพื่อความสวยงามก็ไปเรื่อยๆ
ใครเอารองเท้าแม่แกไปเอามาคืนเดี๋ยวนี้กี่ขโมยนี่นะ
นะครับก็เรียนเชิญเลยครับ คูปองใบละ20 บาทยังอีกนะครับใบละ 20 บาทนะครับรวมด้วยช่วยกันนะครับก็ยัง
ฉันประกาศหลายทีแล้ว ฉันประกาศหลายทีแล้วขโมยเอ้ยเดี๋ยวตำรวจจับเนี่ยวันเนี่ย
มี นะครับ 20 บาทนะครับ จากที่ตรงไหนนะครับขอเรียนเชิญเลย
ขโมยรองเท้ากันนี่ไม่ดี
นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เอามาคืนซะเด้อ ฉันลงบันทึกประจำไว้นะฉันลงบันทึกไว้นะวัน
นะครับตอนนี้ยังมีเฮอีกไหมครับ
เห็นหรือยังแม่
มีเฮอีกไหมนะ
เห็นยัง
คิดว่าน่าจะมีนะ
ถ้าเห็นแล้วก็
มี
ดีอกดีใจดาเด้อ
วันนี้
แม่ก็อย่า
ก็จะไม่
ไปใส่ของคนอื่นต่อเด้อล่ะเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมเอาสาธุไอ้เรื่องของเรื่องมันหายไม่ใช่อะไรนะ รองเท้าเองไม่เห็นก็ใส่คู่อื่นไปอย่างนี้นะ <laughs> มันก็เลยเกี่ยวพันเป็นกรรมต่อเนื่องกัน มันก็เลยหายไปเรื่อย แม่ก็เห็นแล้วแม่ก็เห็นแล้วนู่นนั่งอยู่นู่นเนาะอนุโมทนาสาธุกับครอบครัวเดินทางปลอดภัยนะครับ สาธุทำบุญต่อบุญหรือยัง ทำแล้วเนาะเอาทำนี่เขาบอกง่าย นี่เขาบอกง่ายลูกน้องสาวเนาะนี่เนาะ ฮะน้องสาวเนาะ ลูกสาว อ๋อนึกว่าเอาจับไว้จับไว้จะพาถวายนาวาบุญนาวาสวรรค์ร่วมกันอ้าวพร้อมแล้วใครจะไปลำนี้ก็มาอันนี้ก็น้องสาวเนาะนี่อันนี้พี่อีกพี่ของคนนี้เอาหันไปทางนู่นเด้อ พร้อมแล้วนาวาบุญนาวาสวรรค์ลำนี้แม่จ๋าเป็นพระป่าลอยฟ้า จะขึ้นไปสร้างเป็นวิมานทองรองรับเราในภพในภูมิข้างหน้า แม่ตั้งจิตตั้งใจดีๆวันนี้แม่มาทำเอาไว้คัดที่เราตายจากโลกนี้ไปแล้วแม่จะสร้างเป็นวิมานทองเราจะขึ้นไปอยู่ไปอาศัย ว่าตามเด้อ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชายะ โภชนะเครื่องสักการะ ตั้งอยู่บนวัดของลังกา ด้วยกันก็ตา
นี่ครับ
สาธุ เอาพร้อมแล้ว ถ้าผมล็อกในโยมผมล็อกอยู่เวลาที่เด้อ เอาพร้อมแล้วหันหน้าไปทางโน้น นาวาลงนาวาสวรรค์ลำนี้จะขึ้นแล้วจ้า
สามวัน เก็บจำสติ
สาธุ เอาไปรับของเด้อ ตีฆ้องดังๆ สามครั้งไปดังถึงพุทธเทวโลก
ว่าเป็นไปในโลก
รับรู้ว่าแม่ไปมา
เจอต่างๆ หลายๆที่แล้วก็
หลวงพ่อเจ้าว่า
ท่านได้มาปิดทองเคารพพุทธ
หา
มหาราชหลวงพ่อมงคลราชหลวงพ่อมงคลราช
เป็นสกีพยานเป็นชื่อเสียงลูกหลานก็กังวานหลวงพ่อหลวงธรรมที่เด้อ ใครที่เดินทางมาใหม่ ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้ว แต่ก็ได้พบเป็นคนทองดา
เป็นลูกเอกเสกพระสามนามโอภาสมาตรการสังขาร นิมิตเกิดตาสาธุการตามงานงานบุญพิธีบุญสีมา เกิดชาติหน้าอย่ารู้เป็นได้เป็นใหญ่ รูปที่ไรเป็นโซ่มีแข้งมีขา
พระก็
ก็จะเป็นรูปความสวยงามเหมือนพระพุทธลักษณะ
พอลูกนิมิตเอาที่ดีกันก่อน
สิริ ทิตินาติเตโช 20 เมธิมคุณาปริวิตปุญญาติโกสัสสะปันตปะนิวารณสมัตัสสะ
เพราะที่ดีเป็นสิ่งไม่ตั้ง ที่เราตั้งโดยลูกนะลูกนะ เพราะว่าบูชาขนมที่ดีมันได้ต้นทุนบูชากับแม่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
แล้ว
อะระหะโต
นายที่ดินเราละแล้ว
สัมมา
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ
ไปบูชาขนมที่ดี เอาไปบูชาแม่จ๋าตารางวาละบาทพันบาทไม่เอาจ้ะ
อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
ไปเอาโฉนดที่ดินเอาไว้ ไปหยอดที่สามคุณบอก
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะ
ว่าอีเงาทำไมอุ้ยถอดลูกนิมิตนี่จะไปบูชาที่คนอื่นเขามันไม่ดี
สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโช
มันไม่ดีมันเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งอัปมงคล
ติระโส
ต้องไป บูชาโฉนดที่ดินเป็นที่ดินของเราไปอาศัยบ้านเขาอยู่ไปอาศัยอยู่เขานอนไปอาศัยหมอนเขาหมุนไม่ได้เงินไปบูชาที่ดิน1 บาท1 บาทมี1 บาทไหมคุณพี่ มี1 บาทไปเอาเลยนะไปบูชาโฉนดที่ดินที่บางสะดือโบสถ์โน่นโน่นตรงโน้นเข้าไปเลยนะไปเอาที่ดินเดี๋ยวจะว่าอาจารย์โอ้ยพูดทั้งวันทำไมไม่บอกฉันเลยเอ็งไปก่อนแค่คิดทองลูกนิมิตแล้วก็ออกมาเฉยๆไม่ได้อะไรเลยไปเอาที่ดินเพราะว่าเกิดชาติหน้าฉันใดเราจะได้มีที่มีทางอยู่มีที่มีทางอาศัยไม่ต้องไปอาศัยบ้านช่องใครอยู่โอ้ยเกิดมาทั้งทีทำไมไม่มีบ้านช่องกับเขาเพราะว่าไม่มีที่ดินไม่ได้บูชาโฉนดที่ดินไม่ได้ทำที่ดินเอาไว้ เกิดชาติหน้าฉันใดถ้าเราทำเราจะได้เป็นเจ้าของที่นาราชาที่ดินลูกเอ้ยอันนี้ทำบุญด้วยเงินเงินที่มีเด้ออันนี้ทำบุญด้วยเงินเงินจะได้มีเอาเย็บเลยลูกจ๋า เย็บเลยเอาเย็บเลยพ่อแม่เด้อได้แล้วจับไว้จับไว้จะพาถวายนาวาบุญนาวาสวรรค์คุณพ่อมาจากบ้านไหนเรา
อะไรสมบูรณ์ครับ
นวคนลาภสิทธิราโภชโยนิจจัง
นอนสมบูรณ์ มาจากกี่คน
เวราโพธิบุญทวีโชคดีตลอดไป
สูงเนินมาหลายคนหรือเปล่า
นะ
หกคนมีใครเบ้าง
มีลูกมีแฟนแล้ว สาวหลานสาวได้
มีชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
สำรองได้
อ๋อแม่สำรองเนาะ จับไว้พ่อจับไว้ ติดแล้วจับไปเด้อจะพาถวายมาจากสูงเนินโอ้คนสูงเนินมาหลายวันนี่ คนสูงเนินมาหลายแท้ๆเพราะว่าแกมาทำบุญสร้างโบสถ์อ้าวพ่อหันหน้าไปทางนู่นหันหน้าไปทางโบสถ์นู่น จับไว้เด้อเอาพร้อมแล้ว สถานีบุญนี่เรียกว่านาวาบุญนาวาสวรรค์ของแม่นางสุธรรมา พาสร้างพาทำโบสถ์วิหารลำเจดีย์เอาไว้ในพระศาสนาครั้งพุทธกาลหลายวัดหลายวา วันนี้เรามาทำตามแม่นางสุธาดาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อมาสร้างวิหารธรรมของเราบนอากาศ ทางไปสวรรค์มันโลกมันเปลี่ยวมันตายต้องหอบต้องแขนไปด้วยครับผมร้องไทยพ่อร้องโยผมร้องโยพ่อรับกิ้วเด้อพ่อเด้อ อ้าวพร้อมแล้ว พุทธบูชา
บูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา พุทธบูชา บูชา อาหารบูชา นาตา แล้วเจ้าค่ะ สาธุสาธุ
พร้อมแล้วพ่อทางโน้นเด้อ นาวาบุญนาวาสวรรค์นำนี้จับไว้เดชาจับให้ขึ้นเลย เอามาจับไว้จับไว้จะขึ้นแล้วนี่จะขึ้นแล้ว เอานาวาบุญนาวาสวรรค์ลำนี้จะขึ้นแล้วจ้า ชัย ชัย ชัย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  สาธุ เอาพ่อไปลั่นฆ้องสามครั้งให้ดังๆ ลั่นฆ้องสามครั้งให้ดังๆ กังวานให้เป่าประกาศเทวดาท่านรับรู้ว่าเอ็งมาทำบุญสร้างโบสถ์กับเขาละเด้อ ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวของข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพ่อเด้อ เอาสาธุ สาธุ เอาไปปิดทองเด้อพ่อเด้อ ที่นี่เด้อ ไปเข้าเฝ้าองค์ ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับ ถ้ามีโพธิ์เงินโพธิ์ทองก็ต่อแบงแต่งใบให้สวยให้งามนะครับ เชิญครับ เชิญครับ อ้าว นี่ นักรบตัวยง นักรบใบแดงมาแล้ว ใครบอกว่าไม่มีใบแดง นี่นักรบใบแดงมาแล้วนะ เอาจับไว้คุณพี่ จับไว้ จะพาถวายนาวาบุญนาวาสวรรค์ อ้าว จับไว้ จับไว้ หันหน้าไปทางโน้นเด้อ อ้าว พร้อมแล้ว นาวาบุญนาวาสวรรค์ลำนี้จะขึ้นไปสร้างเป็นวิมานทองรองรับในนภาอากาศนะคุณพี่นะ ท่านเราละจากโลกนี้ไปแล้วเราจะไปอยู่ไปอาศัยนะครับ แต่ว่าระหว่างทางไปสวรรค์มันรกมันเปลี่ยว เราต้องโห่ต้องแหนไปด้วย ถ้าผมร้องชัยให้รับโยม ผมร้องโห่ให้รับหิ้วเด้อ ทราบไม่ทราบ อ้าว พร้อมแล้ว นาวาบุญนาวาสวรรค์ลำนี้ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน ข้างหลังเขากำลังเติมบุญ เอา เดี๋ยวรอกันไปด้วยกัน เดี๋ยวไประหว่างทางเจอกันก็ถามกันนะ เออ อ้าว นาวาบุญนาวาสวรรค์ลำนี้จะขึ้นแล้วจ้า โอ้ ไป ไป ใช่ใช่ใช่ สาธุอ้าวถึงแล้วถึงแล้วถึงสวรรค์แล้วนะอนุโมทนาไปตีฆ้อง ตีฆ้องสามครั้งเป็นสักขีพยานเป็นสักขีพยานไปตีฆ้องสามครั้งเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเอาในช่วงนี้เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนกับทางท่านอาจารย์มหา มาบอกข่าวเล่าแจ้งเรื่องบุญกันเรียนเชิญอาจารย์มหา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตรัสรู้ กัน
ขอบคุณท่านพีรพัฒน์นะครับ ที่ร่วมออกบอกทำบุญกับสาธุชนทั้งหลาย ที่ผ่านไปผ่านมาได้ร่วมกันทำบุญมาจากพ่อ
เอามาเก็บขยะนะ
มาต่อแบงค์แข่งใบต่อบุญต่อกุศล
เออเด้อ
จ้า
เออสาธุ
มานี่แอปเปิ้ล ด้านโน้นก็ได้ด้านนี้ก็ได้จะแม่จ๋าไปด้านนู้นก็ได้อันนู้นก็งามดีถ่ายรูปแม่คนละแบงค์คนละใบอันนี้ก็เร็วดี นะแต่ที่กินก๋วยเตี๋ยวไปทั้งนี้ถ้าที่กินมาม่ามานี่เร็วดี3 นาทีก็ได้กินนะ มาจะมาใหม่บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วนะพวงเงินพวงทองปักไว้ที่ต้นโพนะจ๊ะนะรองเท้าถอดไปให้ดีมาด้วยกันถอดด้วยกันจ้ะนะจะได้เวลากลับจะได้กลับด้วยกันเอารองเท้าพร้อมกัน นะคนละครั้งคนละนะถอดไว้คนละทีเดี๋ยวจะหายนะจ๊ะไม่ได้หายไปไหนดอกเขาใส่ผิด <laughs> รองเท้าคือกันเอามาตอนเย็นมาคนก็เยอะ
อ้าวว่าไงล่ะเนี่ย
มาต่อแบงค์แบ่งใบต่อบุญต่อกุศลต่อพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ร่วมกันจ้าเอาเงินมาต่อเงินมาต่อความสุขความเจริญมาต่อบุญต่อกุศลต่อความดีด้วยกันนะจ๊ะสละทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์นะใครจะบูชาโฉนดที่ดินบูชาผ้าแดงมาแล้วผ้าแดงคณะกรรมการผ้าแดงสงสัยจะไปรับ นะไม่มีขายไม่ได้ทักทีหาย <laughs> อาจารย์พิรพัฒน์ก็ไม่ขายผ้าแดงอีกดึกเว้ย หายแล้วหายแล้ว
สาธุสาธุบุญรักษา
นะ 2 วันยังไม่ผ่านนี่หายนี่ <laughs> เอาชาเอาคุณแม่จ๋าไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะจ๊ะบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วพวงเงินพวงทองปักไว้ที่ต้นโพก่อนนะจ๊ะที่หน้าโบสถ์เลยจ้าผ่านไปผ่านมามาเด้อ มาต่อแบงค์แก่งใบต่อบุญต่อกุศล พระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ตามสีประจำวันเกิดเลยจ้า เกิดวันไหนต่อสีประจำวันเกิดตัวเองเลยจ้าคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์เราไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเขาทำได้เราก็ทำได้จ้ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเรียนเชิญเลยจ้า ด้านข้างก็ได้ตรงกลางนี่ก็ได้อย่าเดินผ่านไปเฉยๆมาต่อสีประจำวันเกิดตัวเองนะจ๊ะเกิดวันไหนต่อสีประจำวันเกิดตัวเองเลยจ้าวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวพฤหัสสีฟ้าวันเสาร์สีม่วง นะ วันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วงนะลำไปลำมากับพินบนนะ <laughs> ไม่ที่ว่าหมอลำก็ดูก็เขาไม่เป็นนกฉันนี่ก็ได้ไม่ชอบเสียงดังนะชอบแต่เสียงเจ้าของนี่แหละเอาโอเคครับไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านหนูก่อนนะจ๊ะใครจะต่อแบงค์แบ่งใบต่อบุญต่อกุศลต่อพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์เรียนเชิญเลยจ้า นะเมื่อกี้ท่านอาจารย์พีรพัฒน์นะคุณครูจากลำไปมาศก็มา พาถวายพระป่าไปแล้วหนึ่งรอบสองรอบสามรอบเรียนเชิญเลยจ้าต่อสีประจำวันเกิดตัวเองนะจ๊ะเกิดวันไหนต่อสีประจำวันเกิดเลยตัวเองเลยจ้าน่าจะได้ร่ำได้รวยเด้อต่อเงินเอาเงินต่อเงินจ้าคุณพี่จ๋าเอาแซมเปิลต่อสีประจำวันเกิดตัวเองเลยจ้าวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวพฤหัสสีส้มวันศุกร์สีฟ้าจ้า ต่อเลยต่อแล้วก็จับไว้เดี๋ยวผมโอ้โหให้ลาเดิน ลาเดียว ลาโหสางลาแบบเขาไม่ได้ดอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเสียงจำไว้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าจำไว้ให้เทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ในอาวาสวัดหนองลันกานี้ได้อนุโมทนาด้วยจ้ะ นะ เดี๋ยวว่าตามเด้อ หนาวเขียนไปเลยลูกนั่นคุณพ่อคุณแม่พามาทำบุญเอา พนมมือไว้สุทินาง วัตเมธานัง อาสวะ ขยวหัง นิพพานังโหโต พระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ขึ้นแล้วจ้า สงสัยหิวค่อยๆสงสัยที่หิวเข่าไม่มีแรง <laughs> เอาใครยังไม่ได้กินข้าวไปหากินข้าวซะเด้อ <laughs> เอาโหไม่ได้หรอกโหเสียงหาย เรียนเชิญเลยจ้ามาใหม่เรียนเชิญเลยนะจ๊ะคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์ต่อแบงค์แก่งใบต่อพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์สีประจำวันเกิดตัวเองรองเท้าถอดไว้ดีๆเด้อเดี๋ยวจะหายจ้าพาคุณแม่ไปด้านโน้นมาบูชาโฉนดที่ดินตารางวาละ1 บาทเท่านั้นจ้า มาต่อแบงค์แก่งใบด้วยกันนะจ๊ะมาทำบุญด้วยกันใครจะบูชาผ้าสีเขียนชื่อเขียนนามสกุลไว้เลยแล้วก็ไปผูกไว้ที่เสาอโศกนะจ๊ะ หน้าเสาอโศกอาจารย์คณะกรรมการเราแซมเปิลมาเลยจ้า แขกใจใจมาวันนี้มาทำบุญให้ถูกที่ทำบุญให้ทุกแห่งเราไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเขาทำได้เราก็ทำได้จากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องจ๋าคณะกรรมการของเราก็รอรับสายทานศรัทธาจากสาธุชนทั้งหลายที่จะหลั่งไหลมาทำบุญในวันนี้นะวันนี้เป็นวันที่2ของงาน อันไหนศรัทธาจากถวายจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการทำบุญในคราวครั้งนี้ มาจ้ามาจ้าต่อแบงค์แลกใบสาธุให้ได้กลับคืนร้อยใบพันใบเด้อเกิดวันไหนต่อสีประจำวันเกิดตัวเองเลยจ้าอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวพฤหัสสีส้มวันศุกร์สีฟ้าจ้า
เด้อจากพี่น้องชาว
เกิดวันไหนต่อสีประจำวันเกิดตัวเองเลยจ้าให้ถูกโฉลกกับตัวเองนะจ๊ะ
มาถวายโลงศพ มาสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสะเดาะโรคสะเดาะภัยอันตรายต่างๆ
ให้เทวดาผู้ปกปักรักษาประจำตัวของเราได้บุญได้กุศลกับเราด้วย
ก็มีมาลายหายไป มาเด้
เรียนเชิญเลยจ้าไม่ว่าจากโน้นอันงามๆที่ไปถ่ายรูป
อมาทำบุญถวายโลงศพมาทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง มาทำบุญลอยประทีปเปิดช่วงจักรวาลมาใส่บาตรพระประจำวันมาใส่บาตรพระอรหันต์
อันนี้สาขาใหม่โน่นสาขาเก่า นะใครจะถ่ายรูปสาขาเก่าก่อนก็ได้ นะใครชอบไวๆมาสาขาใหม่
ทั้ง 108มา มีผ้าป่าประจำปียังสั่งได้
มาแป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้
บุญราคาก็เริ่มเด้
ต่อเลยครับสีประจำวันเกิดเอาอยากรู้
อจะหรือใครจะสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสะเดาะโรคสะเดาะภัย
คุณมาทำบุญ นะเกิดวันไหนไหลกว่าเขาอยู่พระป่าลอยฟ้าก็ได้นะสีประจำวันเกิดโอ้ยคนเกิดวันอาทิตย์คน
มาถวายโลงศพไปนี่เด้ ออันไหนไม่ดีก็มีโศกมีโรคมีภัย
ฮะ
เกิดวันพฤหัส
อันตรายต่างๆก็
คนก็ได้แล้ว
นะแถวยาว
พนมทุกอย่าง
ก็ค่อยลงมามันจะมี
กว่าเขา
เข้ามา
ข้าวลูกอยู่ข้างล่าง
คนเกิดวันเสาร์ด้วยยังยาวกว่ากัน
มาร่วมทำบุญสะเดาะเคราะห์
นะคนเกิดวันจันทร์ยังไม่เห็นเลยเนี่ยใครเกิดวันจันทร์มาจ้ามาช่วยกันต่อหน่อยมานะมันสั่นกว่าเขาแล้วนี่
ถวายโลงศพ เด้ อ คนไหนอยู่ตามซ้ายคนไหนอยู่ตามขวาให้กวยเข้ามาทางนี
เรียนเชิญเลยจ้าแต่เกิดวันไหนมาต่อสีประจำวันเกิดตัวเองเลยจะได้ถูกโฉลก
้มาร่วมทำบุญถวายโลงศพ
นะในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ
มาร่วมทำบุญถวายน้ำมันตะเกียงมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจากการถวายโลงศพ
นะเกิดวันไหนต่อสีประจำวันเกิดตัวเองเลยจ้าวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวพฤหัสสีส้มวันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วงจ้า
ให้มีความสุขความเจริญความสุข ความเกิดจาก ความรัก ความสุขเจริญขอเดินหน้า
นะใครจะบูชาโฉนดที่ดินกับตารางวาละ1
ร่ำรวย
บาทเรียนเชิญเลยนะจ๊ะเอาให้ถูกโฉลกตัวเองจ้ะเอา
ขอให้ประจำตัวใส่บาตรประจำวัน
แอปเปิลเขียนเองเลยอนุโมทนาให้เทวดาที่ปกปักรักษา
มาบูชา
ประจำตัวเราได้บุญกับเราด้วย
ที่
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เดินทางไกลไปไหนจะได้ปลอดภัย
ถวายเป็นพุทธบูชา ใน พระปฏิมาในแม่น้ำมหาวทีเด้อติดตามรอยทุกข์รอยโศกรอยโรครอยภัย
ร่ำรวยร่ำรวยจ้า สาธุตีหนึ่งใบให้ได้กลับคืน ร้อยใบพันใบเด้อมาตลาดวันไหนถวายถูก
ศพแล้วก็มาใส่บาตรพระประจำวันเกิดมาใส่บาตรพระอรหันต์ทั้ง108 องค์มาบูชาพระพุทธโบ
ไหน ต่อสีประจำวันเกิดตัวเองเลยจ้า ทำบุญให้ถูกโฉลกตัวเองใครจะถ่ายรูปก็สาขาเก่าเลยนะจ๊ะ
มาถวายพระป่าประจำปีท่านสักคนไหน เชิญผู้
สีประจำวันเกิดเลยจ้าวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวพฤหัสสีส้มวันศุกร์สีฟ้าจ้าทำบุญเสร็จแล้วก็มาตีฆ้องให้เทวดาผู้ปกปักรักษาดูแลวัดวัดหนองลังกาอำนวยอวยชัยให้เราด้วยนะ
มาถวายพระป่าปีนั้นสั่งศพแล้วก็เชิญลุกคนที่ลุกก่อนจะ อธิษฐานจิตจะหลวงพ่อทองสุขเสร็จแล้วก็มาถวายโลงศพไปนี่ มามามาอันไหนทุกข์อันไหนโศกอันไหนโรคอันไหนภัยอันไหนเคราะห์อันหลอกอันไหนไม่เคราะห์อะไร
ตีดังๆเลยจ้าสักสามวา ไม่ต้องกลัวมันแตกให้ตีแตกซื้อมาถวายวัดใหม่นะมาเรียนเชิญเลยจ้ามาใหม่
อันไหนมันเป็นอันตรายต่อตัวมาลูกเด้อมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามาทำบุญถวายโลงศพกับพระไปนี่เด้
คนมาคนเสร็จแล้วไปกราบพระนะจ๊ะ ดอกไม้ธูปเทียนฝากไปในเจกันเลยจ้า
อ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอก
ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้ก็มาได้เลยจ้า
รองเท้าถอดไว้ด้วยกันเด้อ
พี่น้องบ้านหนองกุงมาทำบุญตรงนี้ก่อนอย่าไป
ถอดรองเท้าไว้ด้วยกัน จะได้ป้องกันนะมา
พี่น้องมาทำบุญตรงนี้ก่อนคนละ 20 คนละ 30คนละ 40 ร้อย 100
สวัสดีครับลูกไป ไปกราบพระทำบุญนะ มาด้วยกันคุณพ่อคุณแม่ ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพามา
ศรัทธาด้วยใจถวายลง
ใครจะต่อพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์เรียนเชิญเลยจ้าทั้งสองทางเลยนะจ๊ะ
อธิษฐานแล้วก็ใจท่านแล้วก็
ผ้าสีจากใครจะฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้ที่วัดหนองลังกาก็เรียนเชิญเลยจ้าผ้าสีแดงนะจ๊ะ
มานั่งตรงนี้จะได้บังสกุลให้เด้อ มานั่งนี่เลยจะได้ปูผ้าแล้วก็บังสกุลให้
เขียนชื่อเขียนนามสกุลไว้เลยจ้า เอาทรัพย์ของเราหยอดตู้ไปเอาผ้าไปเขียนชื่อเขียนนามสกุลแล้วก็ไปผูกที่เสาได้เลยกรรมการไม่อยู่ไม่เป็นไรเอาตังค์หยอดตู้ได้เลยผ้าสีแดงเอาตังค์หยอดตู้ได้เลย
มาใกล้ๆเลยนั่งลงก้มลง ตั้งใจเด้อ
มาเลยจ้าอันนี้ก็เป็นพระป่า
อานิจจาวัตสังขา